16 17เนี่ยผมเต็มตัวแล้ว
รอยสักแม่งเกิดมาเพื่อคุณ คุณแม่งได้
เฟี้ยว
เดี๋ยวกันนะสักจูด้วย ผมอยากให้มาดูเลยนะคนที่แบบสักข้างในเละๆอ่ะมาดูเวลามันทับมันโอเคนะเว้ย
ใช่ครับอันนี้คือทับดีมากพี่แบบไม่เห็นของเก่าเลย
กลับมารวมกันมันกว่าคลิปนี้พูดถึงเรื่องรอยสักเต็มๆของ แอล โอรส ครับผมมั่นใจคำถามนี้ไม่ต้องถามเลยคุณแม่เป็นคนรักรอยสักแน่นอนแต่มุมมองของความรักในรอยสักของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
พูดยากไปนะพี่ ผมมาสักมาตั้งแต่เด็กอะพี่ผมสักมาตั้งแต่เด็กถามว่าคือผมชอบอะมันสวยดี
ความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่คุณแม่งได้ลองโดนเข็มเข้าไป
ใช่ ผมมองว่ามันเฟี้ยวอะ ผมมองว่ามันเฟี้ยวดีมันสวยดีพี่ผมก็เลยแบบสักผมสักตั้งแต่เด็กนะพี่สักตั้งแต่16 17เนี่ยผมเต็มตัวแล้ว
โอ้ยเยส
ย้อนกลับไปดูรูปเมื่อก่อนผมได้นะผมเต็มเลยพี่ผมอะพี่ผมก็คือตอนผมอยู่เรือนจำวัยหนุ่มปทุม
เชี่ย อืม
ทัณฑสถานวัยหนุ่มปทุมใช่ไหมพี่ผมจะไม่มีแขนไม่มีแขนไม่มีคอ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ให้ผมสักเพราะผมยังเด็กอยู่เขาไม่ให้ผมสักผมก็สักล้นมาแล้วผมช็อตผมโดนขังซอยบ่อยพอขังซอยปุ๊บผมเยี่ยมญาติไม่ได้อะไรหลายๆอย่างอ่ะมันเกิดความเครียดพี่แล้วเหมือนแบบว่าแม่งทำไงดีวะแม่งช็อตออกแขนเลยดีกว่าก็เลยสักออกมาถึงนี่เลย
อืม
สักออกมาถึงแขนพอออกมาเจอแม่ผมจำไม่ได้ วันนั้น
<laughs>
อันนี้เรื่องฮาเล่าให้ฟัง
เออเออ
ผมออกมารับอภัยโทษคือผมศาลเยาวชนใช่ไหมพี่ผมอยู่แต่ผมน่ะโดนย้ายไปวัยหนุ่ม
ครับ เออ
คือเกเรศาลเยาวชนรับไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็เลยส่งเตะไปอยู่ศาลผู้ใหญ่เวลาผมออกมาอภัยอ่ะผมต้องกลับมาศาลเด็กซึ่งกลับมาเสร็จปุ๊บผมต้องไปศาลพอไปศาลเสร็จปุ๊บแม่ผมนั่งอยู่ผมเห็นแม่ผมแล้วแต่ผมก็ไม่ทักเหมือนกันเพราะลายมันเยอะอ่ะพี่
เออ
แม่ผมนั่งปุ๊บผมก็ เดินผ่านก่อนเดินผ่านแม่ผมนั่งอยู่เนี้ย แม่ผมนั่งอยู่ก่อน เห็นขาแล้วก็ยังไม่อะไรเขาก็มองมาปุ๊บแล้วเขาก็ก้มลงไปเพราะลายมันเยอะพี่เขาไม่รู้ใครปะล่ะ
เออ
ผมก็เดินผ่านไปเฮ้ยไม่เรื่องจริงเว้ยแต่ยังไม่เห็นหน้าผมเดินไปเสร็จปุ๊บผมก็เดินกลับมาใหม่เดินกลับมาเสร็จปุ๊บเขาก็มอง ปุ๊บผมก็มานั่งข้างๆเขา เขาก็นั่งอยู่ไงพี่ยังไม่รู้นะผมก็นั่งอยู่ข้าง เอ้า ไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยโอ้โห แต่นี้ก็เลยแบบ
<laughs>
ไม่ทันแล้วแม่บอกไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นไม่ต้องพูดเลยคือไม่ทันแล้วจบมึงไปทำอะไรของมึงมาวะเนี่ย
เออ
ไม่ต้องพูดไม่ทันแล้ว ก็แม่ผมมาเยี่ยมไม่ได้ได้ฟังชื่อฟังประกาศญาติเยี่ยมไม่ได้เกาะลูกกงอยู่ไงพี่แม่มาเยี่ยมก็ไม่ได้
เออ
จะออกไปเยี่ยมก็ออกไม่ได้อีก
เออ
โดนขังซอยด้วยโดนเขาดักแทงอีกโอ้โหพี่แต่ละอย่างชีวิตผมออกมา
เออ เออ
ออกมารอบนี้ลายผมมันก็จะเป็นแบบลายสมัยเก่าอะพี่ลายเมื่อก่อนมันก็จะเป็นแบบลายอะไรก็ไม่รู้ก็คือให้เต็มตัวไว้ก่อนลายแบบสวยมั่งไม่สวยมั่งเละเทะไปหมดผมก็
อ่า เออ ตอนนั้นคือเอางี้ในตอนนั้นน่ะที่แม่งสักแบบที่คุณบอกอะไอ้เหี้ยเอาให้มันล้นไว้ก่อนเอาให้มันเต็มไว้ก่อนตอนนั้นคุณเอาหลักความคิดมีอะไรบ้างในการเลือกลายแต่ละลาย
ข้างในคุกอะพี่มันจะเป็นสมุดที่คนวาดเองแต่ลายอะมันสวยในแบบของมันแต่สวยสู้ข้างนอกไม่ได้พี่
เออ อ่า อ่าอ่า
ก็จะเป็นพวกเซียนพวกมังกรพันกิมโนพวกคาบุกิ
อืม อืม
พวกอะไรพวกนี้พี่
อืม
ผมก็ดูว่าผมชอบอันไหนอย่างหัวผมเนี่ยผมก็เปิดสมุด Tattoo ดูเอา
อืม
ก็หาแทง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 พอออกมาข้างนอกมันจะมีลายสารเด็กกับสารผู้ใหญ่พี่ลายผมจะมีแบบเละบ้างสวยบ้างแขนผมก็จะเป็นแบบแขนก็จะสวยหน่อยแขนผมสวยอยู่แล้วพี่
อืม อ่า ครับ
ลายเก่านะแต่คือแบบผมไม่ชอบพอผมออกมาปุ๊บโลกมันเปลี่ยนไปอะพี่โลกมันเปลี่ยนไปสังคมมันยอมรับมากขึ้นกับรอยสักเมื่อก่อนคนเจอรอยสักจะตีว่าขี้คุกเลยตีต่ำเลยตีแบบไม่มีมูลค่าขายไม่ได้ตีทิ้งเลยตีบูดไปเลยพอออกมารอบนี้ปุ๊บมันไม่ใช่พี่สักมันก็แฟชั่นอะมันเป็นแค่แบบรอยสักสวยงามคนเราไม่สามารถตีมูลค่าที่รอยสักได้
อืม อืม ครับ อ่า อืม อืม อืม
ถ้าพูดแบบภาษาผมนะพี่คนไม่มีรอยสักเหี้ยกว่าผมก็เยอะแยะไป
อืม
อ้าวจริงไหมล่ะพี่อันนี้คือเรื่องจริงเราก็เห็นกันอยู่แล้วป่ะพี่โลกเราใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นคนเราตีมูลค่าที่รอยสักไม่ได้มันอยู่ที่คนมากกว่ารอยสัก
อืม อืมอืม อ่ะโอเคมาถึงทุกวันนี้เนี่ยผมมั่นใจอันเนี้ยโอเคแก้ก็จุดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันต้องสักทับแต่ว่าโดยรวมแล้วคอนเซปต์ของคุณณวันนี้มีไหมวะ
ครับ คอนเซ็ปต์ผมอะพี่ถามว่าแบบทำไมชอบรูปอะไรอะไร
เออทำไมถึงอาสักลายนี้ทำไมถึงเลือกลายนี้
อ๋อทำไมถึงสักรอยนี่อะพี่
นี่เป็นเสือเยอะมากเลยนะ
ผมชอบเสือ
เออ
ผมชอบเสือพี่อันนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้ผมยังสักเสร็จไม่ดีนะครับผมยังสักเสร็จไม่ดีตรงนี้ยังเหลือแบบยังเหลือแก้อันนี้คือลายเก่าพี่ลายเก่า
โอเคข้างในเป็นเสือป่ะ
ใช่ ข้างในไม่ใช่พี่อันนี้เป็นเสืออีกหน้าหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคอันนี้เสืออ่ะอันนี้ก็เสือเฮ้ยขี้สักสวยเลยนะเว้ย
เสือ อันนี้เป็นงานแก้นะพี่แต่มันยังแบบ
นี่ไงเออ ช่างคนเดียวกันหมดเลยเหรอ
คนเดียวกันพี่แต่มันยังไม่100% เท่าไหร่
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ Facebook จะเป็นโกแหลมสุดเซอร์ครับสักลายสวยงาม
แหลมสุดเซอร์สัก
ครับโกแหลมครับ
โกแหลมสุดเซอร์สักลายสวยงามเอาเป็นว่าใครที่อยู่ในเรือนจำถ้าอยากออกมาแก้หรือว่าใครที่รอยสักเละๆและอยากแก้เนี่ยคนนี้เอาอยู่
โกแหลม ใช่ครับ เนี่ยก็ทั้งตัวเลย
นี่คือคนนี้คือซัดคุณทั้งตัวเลยเหรอ
อันนี้จะเป็นช่างวีครับช่างวีอันนี้เป็นน้องผมช่างวีอิสรภาพอันนี้ก็จะเป็น
เนี่ยมันมีเสน่ห์ของมันนะเอาจริงๆนะ
เนี่ยพี่
เออ เนี่ย เออมันแต่มันแบบมันไม่รู้อะความที่มันอยู่บนตัวคุณด้วยมั้งมันก็เลยดูแบบ มันดูสวยแล้วมันดูขลังมันดูแบบ
ผมชอบเสือเพราะว่า
ไอ้เหี้ย สภาพกูไม่รู้จะเริ่มตรงจุดไหนก่อนเลยเนี่ย <laughs> เอออ่ะเล่าอ่ะชอบเสือเพราะว่า
เสือมันดูแบบมันดูน่ากลัวเลยพี่มันดูแบบ
อืม
มันดูเข้มพี่
อืม
มันดูดุมันดูแบบว่ามันดูมีพลัง
อืม
เวลาพี่เห็นเสือพี่รู้สึกไง
ก็รู้สึกถึงพลังเขาได้
ใช่พี่เราจะไปรู้สึกแบบว่าเฮ้ยแม่ง
อืม
น่ากลัวว่ะ
น่าเกรงขาม
ใช่ใช่ใช่ผมก็เลยแบบว่า
น่าเกรงขาม อืม
ผมชอบเสือครับผมชอบเสือผมก็เลยแบบจะสักเสือซะมากกว่านี่ก็เป็นจะเป็นแบบเสือดำเสือโคร่งบ้างอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นไงพี่
นี่เสือหลายตัวมากเลยนะเนี่ย เอออ๋อนี่ก็คือเสือมาประกบกันก็เป็นเสืออีกหน้าหนึ่งอันนี้ใครวางคอนเซปต์ให้ช่างเป็นคนช่างแหลมมัน
ใช่ ใช่เป็นเสือนะ อันนี้ผมเป็นคนคิดเองพี่เสือแต่คือว่าผมจะเอาเสือที่มันแตกต่างหน่อย
เอ้ยเจ๋งว่ะ อืมตรงเนี้ยแล้วเสร็จปุ๊บอะผมว่าเนี่ยคือคุณแม่งมีมุมศิลปะเยอะมากเลยนะเพราะตรงเนี้ยคุณก็เป็นลายเผ่า
ครับ
เมื่อก่อนไม่น่าเป็นลายเผ่าใช่ไหม
ครับใช่ไม่ใช่พี่เมื่อก่อนก็จะเป็นพวก
เมื่อก่อนก็คือเป็นงานในเรือนจำอะ
เป็น modern เป็นไม้เลื้อยอะไรพวกเนี้ยพี่แต่ผมเป็นคนแบบผมติดฟิตเนสอะพี่
เออ เออ
ผม
บอกมีไอดอลเป็นเดอะร็อกนะ
ใช่อะเดี๋ยวเราก็เลยแบบว่า
เดอะร็อก
แข็งแรงพี่
เออเออ
แข็งแรงแล้วผมทรงเดียวกันด้วย
เออนะ โอเค
ก็เลยแบบผมชอบ
เออ
ด้วยเผ่าเพราะว่าเวลาออกกำลังกายแล้วแบบมีช่วงหนึ่งฟิตฟิตมันแบบดูแบบ
นี่ก็ฟิตนี่ก็ฟิตนี่ก็ฟิตแล้ว
น่าดูแบบว่าเฮ้ยแม่งเท่ดีกว่าอะไรประมาณนี้
เนี่ยผมอยากให้มาดูเลยนะคนที่แบบสักข้างในเละๆอ่ะมาดูเออเวลามันทับมันโอเคนะเว้ยหรือว่ามันมืดว่ะ
ใช่ครับ
ไม่ อยู่ข้างนอกก็เป็นอย่างนี้ถูกต้องป่ะ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
เออเนี่ย
อันนี้คือทับดีมากพี่แบบไม่เห็นของเก่าเลย ไม่เห็นเลยพี่อันนี้ก็จะเหลือแบบผมยังไม่เสร็จพี่ตรงเนี้ยมันก็มีเจ็บบ้างเจ็บ
เออ เวลาคุณเจอช่างครั้งหนึ่งอ่ะ ซัดกันกี่ชั่วโมง
ประมาณ4 ชั่วโมงพี่
ประมาณ4 ชั่วโมงนะ
4 ชั่วโมงแต่คือว่าผมแทงฝั่งนี้แล้วผมไม่แทงฝั่งนี้นะ
คืออันนี้สี่อีกข้างสี่เหรอ
ก็คือแทงอันนี้เสร็จแล้วก็มาแทงใช่
ก็8 ชั่วโมง
ใช่ครับอยู่ที่ยาชาพี่ผมเป็นคนไม่สักสดครับ
อ๋ออ๋อโอ้
ไม่สักสดพี่
อ๋อ
สักสดไม่ไหวใช่ทายา
ทายา ทำไมสักส่วนไม่ไหวอะแล้วเมื่อก่อนอยู่ในเรือนจำทำไมไหววะ
เมื่อก่อนวัยรุ่นนะพี่เมื่อก่อนอ่ะอึดพี่อึดมากคือว่าสักวันนี้พรุ่งนี้สักต่อสักที่เดิมไม่เจ็บสักแบบว่าทนได้แบบเพราะว่าข้างในมันต้องเร่งด้วยแล้วแบบเรามีความอยากได้ด้วยแต่พอทุกอย่างเปลี่ยนตามอายุหมดพี่พอโตมาปุ๊บเราไม่เอาแล้วไม่ทนเจ็บดีกว่าพอโดนนิดนึงก็เจ็บแล้วเรามานั่งคิดแบบผมเห็นแบบว่ามีแบบมีคอรหาเยอะเหมือนกันนะแบบเฮ้ยทำไมถึงใช้ยาชาไม่ใช้ยาชาทำไมโอ้ยใช้ยาชาแม่งไม่เฟี้ยวอะไรเงี้ย
เออ อื ม โอเค อืม เออแม่งป๊อตว่ะป๊อตว่ะ
แต่ความจริงคือความจริงพี่
ไม่ไหวมันก็คือไม่ไหวนะ เหี้ย
ความจริงความจริง
เออเออ
ไม่ไหวคือไม่ไหวอีกประเด็นหนึ่งคืออะไรรู้ไหมพี่
เออ เออ
มนุษย์คนเราพี่
อืม
มันไม่มีใครไปอยากแบบนั่งทนเจ็บหรอก
อืม
ถ้าให้พี่เลือกเดินไปแบบเจ็บเลยกับเอ้ยอยู่เฉยๆแล้วไม่เจ็บพี่จะเลือกอะไร
ก็ต้องเรื่องไม่เจ็บดิ
ใช่พี่เพราะฉะนั้นแบบผมก็เลยมองโลกของผมแล้วกันว่าผมเลือกแบบนี้อ่ะ
เออเออ
ใช่พี่ประมาณนี้
สรุปก็พวกนี้ก็ใช้ยาชาทาหมด
ยาชาหมด
ตอนแรกจะถามว่าจุดไหนเจ็บสุดกูไม่ถามแล้ว
แต่พี่ยาชามันก็เจ็บเหมือนกันพี่ยาชาก็เจ็บแต่มันจะเจ็บแบบตอนแบบพอมันหมดฤทธิ์ยาชาแล้วอ่ะ
อันนั้นเจ็บสัตว์เลย
โอ้โหพี่ไม่ไหว
อ่ะถ้างั้นจุดไหนอะที่คุณมีความรู้สึกว่าโอ้โหเฮียถ้าเป็นไปได้แล้วไม่เอา
จุดไหนที่โดนยาชาแล้วไม่อยู่ดีกว่าพี่
เออเออจุดไหนเอาไม่อยู่
คอเนี่ยไม่อยู่คอเนี่ยสมมติว่ายาชาอยู่ได้ประมาณ4 ชั่วโมงครับพี่คอจะอยู่ได้ชั่วโมงเดียว
อืม อันนี้ก็เป็นเสืออีกตัวหนึ่งนะ
อันนี้เป็นมังกรหน้าตรงเลย
อ๋อมังกรหน้าตรงปากอยู่ตรงนี้แล้วข้างบนตุอ๋อโอเคเออใช่ใช่ใช่ เออเออ
คอเนี่ยเอาไม่อยู่พี่คอจักรแล้
กี่รอบวะคอนี่กี่รอบ
โอ้โหพี่คอหลายรอบมากพี่
ใช่ไหม
คอมันจะชาไม่อยู่พี่จักรแล้โอ้โหเช็ดทีแบบโอ้โหใจขาด
โอ้ยแต่คุณก็ไอ้เหี้ยคุณแม่งแบบเป็นคนวางงานสวยคิดเองเลยเหรอ
ขอคิดเองพี่ผมเป็นคนแบบคนส่วนมากจะ ผมว่ารอยสักนะพี่ผมมองว่า
ไอ้เหี้ยวางงานโคตรดีเลย ขอท่านั้นแล้วคุยไปเรื่อยๆผมขอดูนะ <laughs> เหี้ยเออ
รอยสักบางทีคนเรามันผมว่ารอยสักมันไม่มีรูปแบบพี่มันไม่มีรูปแบบมันอยู่ที่ความชอบของคนพี่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมไม่แทงภาพเดียวกันหมดเลยไปเลยวะทำไมไม่แทงพวกแบบว่าญี่ปุ่นโบราณทำไมถึงไม่แทงเป็นเรื่องราวเดียวกันคำตอบคืออะไรพี่
อืม อืม
ก็กูชอบของกูแบบนี้
เออเออเออ
ชอบเสือก็แทงเสือ
อืม
ชอบเผาก็แทงเผา
แต่มันขึ้นอยู่กับการจัดวางคุณจะวางมันยังไงด้วยเออ
ใช่พี่ก็คือว่าผมชอบแบบนี้อ่ะมันก็เลย
อืม
เป็นแบบนี้คือผมชอบอันนี้ก็แทงอันนี้ชอบอันนี้ก็แทงอันนี้เพราะว่าเรามองว่ามันสวยมันก็สวยอยู่ในตัวเรา
อืมแล้วนี่ก็คือตรงนี้เป็นหน้า
อันนี้เป็น ธัญญาพี่ธัญญาแต่อันนี้ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ยังเหลือแบบ
อืมอืม โอเค
นิดๆหน่อยๆอยู่
ก็แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งนะข้างหนึ่งมังกรข้างหนึ่งเป็นหน้าเป็นหน้ากากโอเคอัญญาแล้วก็ตรงนี้ก็มีดอกบัวพวกนี้คุณก็บอกเขาว่าคุณอยากได้ประมาณนี้เขาก็จัดให้คุณเดี๋ยวกันนะสักจูด้วย
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นคือเฟี้ยวเลยไม่ใช้ยาชา
ตอนนั้นเป็นเด็กๆพี่เด็กๆซึ่งแบบผมเห็นในคุก อ่ะดูเลย ในคุกอะพี่ผมชอบเห็นมันแทงแบบแทงเหมือนมดอย่างเงี้ยแทงรูปมด
<laughs> เอาไว้ที่จู
แทงรูปมดมั่งมดกระโดดล่มแทงพวกแทงลูกตาตรงแทงลูกตาตรงหัวมันอะ
อ่าอ่าอ่า
แทงลูกตามั่งอะไรมั่งผมก็เริ่มแบบแทงมังกรพันเนี้ย
เออ เออเออเออ
ไม่เจ็บปะวะอะไรเงี้ย
เออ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 
ผมก็เริ่มแบบผมเป็นคนสักอะพี่ผมก็ลองมั่งให้คนดึงผมก็ลองจิ้มดูปึ๊บโอ้โหเจ็บ
อืม อืม สักเอง
เจ็บใช่สักเองพี่
สรุปก็มีจึ๊กง่ายจึ๊กเดียวเลยเหรออ๋อ
ไม่พี่ก็ผมตอนเด็กผมสักรูปดาวกับเดือนไว้เพราะตอนเด็กมันชอบแบบว่าแบบเหมือนแบบตอนเด็กๆเขาจะ
อ่า
feel เด็กๆก็ feel เด็กจะแบบว่าเอ้ยแบบอยากได้อะไรแบบหาให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบทำพูดกันจริงจริงนะผมก็เลยแบบเหี้ยดาวเดือนกูหายมึงได้วะก็เลยสักดาวกับเดือนไว้ถ้าอยากได้ก็เสกให้เขาไป
อ่า อ่า
ประมาณนี้
จากวันแรกที่มีความรู้สึกแม่งเฟี้ยวอ่ะจนเราแม่งก็ไอ้เหี้ยลายที่เราได้มันก็คือณตอนนั้นที่แม่งได้มาโดยอันนั้นก็ดีที่สุดละจนมาทุกวันนี้แม่งวางแผนทุกอย่างโอ้โหอย่างเท่เลยนะไอ้เหี้ยแม่งเดอะร็อกมาครึ่งแขนเสร็จปุ๊บมีเสือสวยทุกอย่างเนี่ยตอนนี้มุมมองของรอยสักของแอลคืออะไรวะ
มุมมองของรอยสักของผมคืออะไรอ่ะพี่
มันเปลี่ยนไปบ้างไหมวะมันเปลี่ยนไปบ้างไหมมีความรู้สึกมันเป็นศิลปะมากขึ้นมีความรู้สึกเหมือนกับ
ศิลปะผมมันของผมมันมีในตัวอยู่แล้วอะพี่ผมชอบศิลปะอยู่แล้วอะพี่
อืม
มันชอบแบบตายตัวอยู่แล้วอะพี่จะให้ผมมองอะไรเกี่ยวกับรอยสักอะพี่
มีความรู้สึกเราเท่มากขึ้นไหมพอเราทำอย่างนี้แล้วอะเวลาเราเดินไปไหนเรามั่นใจกับรอยเรามากขึ้นไหมหรือว่า รอยสักก็
ถ้าเปรียบอย่างนี้ได้พี่แบบว่าลายเก่ากับลายใหม่ถ้าลายเก่าลายใหม่ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจมากขึ้น
อืม
ถ้าเป็นลายเก่าเนี่ยผมจะแบบไม่ค่อยถอดเสื้อถอดแสงเท่าไหร่
อ่าอ่า
ใช่ ถ้าอย่างนี้ได้ถ้าเปรียบอย่างนี้ได้เพราะว่าคือยุคเท่ผมอะพี่ความรู้สึกนั้นอะผมมีตั้งแต่เด็กๆแล้วไงพี่แล้วมันถึงจุดอิ่มตัวมันก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนรอยสักติดตัวธรรมดา
อ่า อ่า อ่าอ่า อืม ครับ
เราก็เฉยๆใช้ชีวิตไปตามวันปกติแต่เหมือนแบบพอมาแทงลายใหม่เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นแบบว่าเฮ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะ
อืม เออเออ
เฟี้ยวอ่ะแม่งเท่ว่ะอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากโชว์มากขึ้น
เมื่อก่อนก็เฟี้ยววันนี้แม่งเฟี้ยวกว่าเดิมความรู้สึกคือแม่งเจ๋งกว่าเดิมแม่งเฟี้ยวกว่าเดิม
ใช่ ใช่ ใช่พอแบบผมสักเริ่มสวยผมก็เริ่มแบบเก็บหมดไล่หมดแทงใหม่หมดเอาให้แบบสวยเลยเพราะเรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ถ้าตอนนี้ให้เลือกได้อ่ะจะเอามีรอยสักหรือไม่มีรอยสักแอลโอรส
ถ้าให้เลือกได้อะพี่ถ้าให้เลือกได้ตัวโล่งๆนะผมจะวางภาพใหม่
แต่สักเหมือนกันแต่วางใหม่หมด
สักเท่าเดิม
สักทั้งตัวอย่างเงี้ยแหละแต่วางใหม่หมด
ใช่ครับ
จะวางยังไงวะเออ
ก็จะวางให้มันดีกว่านี้พี่จะวางให้มันดีกว่านี้อีกเพราะว่าคือแบบ
อืม
ถ้าเลือกได้ผมกะจะเอาเผาเป็นแขนยาวไปเลย
อ่าอ่าโอเค
เผาเป็นแขนยาวไปเลยแล้วก็เอาเสือไปไว้ตรงอื่นอาจจะไว้ตรงหัวเข่า
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าคือเราก็จะวางแบบแผนให้มันได้ดีกว่านี้เพราะว่าที่ผมวางได้แค่นี้ก็คือมันเป็นรอยสักเก่าซึ่งแบบบางที
อืม มันต้องทับให้ได้อะมันต้องทับอ่ะเออ
ใช่มันต้อง บางรูปมันก็ทำไม่ได้พี่เราก็เลยต้องแบบเลือกเจาะจงที่มันเป็นเลือกที่มันรูปที่มันทับได้
อืม
ประมาณนี้
คุณลบหน้าออกเหรอตรงช่วงนี้
ใช่ครับอันนี้ลบออกพี่
ทำไมถึงลบอ่ะ
เมื่อก่อนวัยรุ่นพี่ห้าวซ่า ก็เลยแบบชอบไม้ไทสัน ชอบไม้ไทสัน
อ๋อ แล้วคุณคิดว่าคุณสักหัวเยอะขนาดนี้เอาจริงนะ ทั้งหัวขนาดนี้จริงๆกะแค่ไม้เทสันนิดนึงมันไม่น่าจะมีปัญหากับเรื่องของรอยสักนะสำหรับคุณอะ
ผมไม่ชอบพี่มันขึ้นหน้าไงขึ้นหน้าผมอยากให้หน้าแบบเกลี้ยงเกลา
โอ้โหเหี้ยแต่เกี้ยงแบบไอ้เหี้ยเกี้ยงอยู่ตรงนี้จุดเดียว <laughs> นอกนั้นคือแม่งสัก ล้นเลยอ่ะเออ
ได้พี่เก็บไว้ให้ผู้หญิงหอมได้ ไม่โดนลาย
<laughs> คือตอนเนี้ยมันยังเห็นบางๆกะว่าจะลบจนเกลี้ยงเลยไหมหรือประมาณขนาดนี้
ผมไปลบมาแล้วพี่มันเหมือนเลี้ยงไข้ผมมาพูดภาษาผมอะแม่งเลี้ยงโหโคตรเจ็บเลย
เออ เออ
ยาชาก็เก๋าแล้วก็ผมก็พูดเรื่องจริงนะใช่ปะล่ะ
เออ
ก็เลี้ยงไข้อะตอนแรกหลอกผมต้องดีเลยโฆษณาดีพอไปลบปุ๊บยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระจกส่องโดนไปเสร็จโหสะดุ้งเลยปุ๊บ เหมือนแบบมันจะออกหน่อยนึงอะพอเสร็จปุ๊บให้ผมนอนปุ๊บไม่ออกแล้ว
เออ เออเออ
ให้ผมลบเป็น10 รอบ20 รอบ
นี่กี่รอบที่นะเอาแต่รอบเดียว
รอบเดียวพี่ อันนี้ให้ผมลบเป็น10 รอบใช่ไหมผมก็เลยบอกเขาบอกพี่ คุยแบบตรงเลยนะแบบว่าไม่ต้องแบบว่าลีลาเลยนะผมเป็นแบบนี้
เออ
ผมไม่ต้องลีลานะเนี่ยผมจ่ายเต็มเลยปุ๊บแต่ขอลบทีเดียวออกได้ไหม
เออเออ <laughs> มันไม่ได้หรอกแอล
ไม่ได้เราต้องแบบอย่างคุณ
ทีเดียวมันไม่ได้เออ
พี่แฟนผมไปลบเนี่ยยังไม่เห็นออกสักทีออกไปหน่อยนึงมันเหมือนเลี้ยงไข่ผมก็เลยแบบโอ้แม่ง
ส สรุปนี่คือจะไปเอาออกอีกไหมมันต้อง10
ก็
รอบจริงๆแอลพี่พูดจริงมันต้อง10 รอบมันถึงจะหมด
ผมเจอที่อื่นพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ผมเจอที่อื่นไม่ต้องลบเป็น10 รอบพี่
เหรอ
ลบแค่แบบรอบนึงนี่เห็นผลเลยนะพี่
ทางการแพทย์หรือเปล่าหรือว่าแบบว่า
ทางการแพทย์พี่คือรู้จักกัน
คือเป็นเป็นแบบ
ใช่ถูกต้องครับ
เป็นแพทย์เลยนะไม่ใช่แบบลบกันเองไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ไม่พี่ถูกต้องเลย
แล้วไปลองยัง
ยังไม่ได้ไปพี่ผมก็หลายสิ่งหลายอย่างพี่ก็เลยแบบไม่ได้ไปลบ
รอบเดียวเอาไม่อยู่ว่ะแอลพี่ยังคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะถ้ารอบเดียวเอาอยู่บอกพี่หน่อยพี่อยากรู้เหมือนกัน
อันนี้ที่ไปคุย ได้พี่อันนี้ที่ไปคุยกันน่าจะประมาณไม่เกิน3
เออ
รอบพี่
อืม
ไม่เกิน3 รอบแน่นอนแล้วลบออกไม่เห็นเลย
ลบ เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลยพี่คือว่ารู้แบบรู้จักกัน
โอเคโอเค อืมอืม
คุยกันก็เลยแบบแบบดีลไว้แต่คือลบแน่นอนพี่ก็จะลบอันนี้แล้วก็ลบในปาก
เมื่อ 14 นักรบต้องมาแย่งชิงความเป็นหนึ่ง
บีบเรื่องความสามารถมากกว่า
สงครามที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มขึ้น Tattoo Warriors Thailand สงครามรอยสัก
มันเป็นความประมาทที่ผมรู้สึกว่าไม่น่าให้อภัยถ้าคุณแพ้ขึ้นมาในรอบแรกๆ
สู้มากสู้มาก
มีความดุเดือดทุกอย่างเข้มข้น
ผมอยากจะทะลวงมันไปให้แบบไกลที่สุดให้ลึกที่สุดอะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เขาก็อยากแบบให้งานแม่งออกมาดีอะ
ดุดันขึ้นเรื่อยๆ
มันดูเดือดมากเลยอะ
ลำบากใจนะ
มันถึงเวลาแล้วล่ะครับที่จะโชว์ว่าคนไทยมีศักยภาพขนาดไหนในเรื่องของการสัก
ความกดดันหลาย ๆ อย่างมันลุมทุกอย่างเลยไง
ขอดูหัวนิดนึงนะโอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นเบส
อันนี้คือสักข้างในหมด
ครับ
กลับมาย้ำบ้างไหมหรือว่ายังไม่ได้ย้ำโอเคเพราะสวยสวยสวยนี่รู้ไหมในภาษาจีนนี่
กลับมาย้ำพี่กลับมาย้ำให้มันเข้ม
แปลคำ
ชื่อพระเจ้าตากพี่
ชื่อพระเจ้าตากเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นภาษาจีนเนาะ
ครับ
หัวนี่เจ็บมากนะตอนนั้น
หัวอ่ะพี่หัวได้อยู่พี่แต่ตรงนี้เจ็บ
อ๋อโอเคหัวโอเค
ตรงตีนผมเจ็บ
ตอนนั้นก็คืออยู่ข้างในก็คือใช้เข็มสักจึ๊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 กเข็มแบบ
ใช่ครับ เข็มทนได้พี่
เครื่องเข็มทนได้นะโอเค
ครับ เข็มทนได้
คือคุณเป็นคนหนึ่งที่หายากนะเว้ยที่สักเยอะขนาดนี้แล้วแม่งดูดีอ่ะคือมันรอยสักมันเหมาะกับคุณเว้ยผมกล้าพูดเลยรอยสักกับผมว่าผมโอเคแล้วนะแต่ของคุณเนี่ยรอยสักแม่งเกิดมาเพื่อคุณคุณแม่งได้
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับ เปรี้ยว
ผมเองผมรู้ว่าผมไม่สามารถที่จะถ้าผมทำอย่างคุณผมไม่ดูดีเท่าคุณ 100%
ถ้าเจอพี่ EP หน้าไม่แน่นะเจอทีอาจจะล้มไปแล้วก็ได้
ผมไม่รู้จะพูดไงนะวันนี้คือ2 EP เนี่ยคุณมาดู EP 2 ผมอยากให้กลับไปดู EP แรกว่าที่ผมพูดกับ แอล โอรส แล้วก็ผมก็พูดได้เลยว่าผมกะมาคุยกัน EP เดียว แต่ตัวตนเขาน่าสนใจมาก นี่ขนาดยังไม่มีรายละเอียดเข้ามาเกี่ยวข้องนะ มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ผมได้สัมผัสกับ แอล โอรส เนี่ยไปดู EP แรกมี EP 2 เดี๋ยวเรื่องรอยสักผมขอปิดไว้ประมาณนี้ดีกว่าวะ
ผมว่า EP เนี้ยปล่อยไปนะครับสำหรับผมนะผมว่าคนต้องทักเข้ามาถามเยอะพี่ถามเยอะเรื่องดาวกับเดือนผมแล้วโอ้โหเจาะขนาดนั้นไม่ถามก็โกงแล้วพี่โอ้โห
ไอ <laughs> สองเรื่องนะก่อนจะไปกันเนี่ยในเรื่องของการวางรอยสักสำหรับคนที่อยู่ข้างในนะออกมาเนี่ยอยากจะหล่อเหมือนแอลโอรสอยากจะเฟี้ยวอย่างเงี้ยคุณมีมุมมองยังไง อ่ะอย่างแรกเลยอ่ะ
ถ้าอยากจะแบบเปลี่ยนลายนะครับอยากจะได้ลายแบบว่าสมัยใหม่หน่อยเชื่อผมอย่าไปยึดติดอะไรเดิมเดิมก็มันเป็นอดีตที่ไม่น่าจดจำอ่ะเป็นลายเก่าๆลายเละๆลายแบบจืดๆทักมาผมได้เพราะว่าผมเปิดร้านสักเหมือนกันพี่
อ้าวโอ้โหเข้าทางเลย
เปิดร้านสักเหมือนกัน ทักมาหาผมได้นะครับชอบแบบไหนงานอะไรดาวเดือนทักมาได้นะถ้าอยากจะมีเหมือนผมนะได้หมดได้หมดได้หมดครับติดต่อเข้ามาได้เพราะว่าเปลี่ยนเถอะเป็นลายยุคใหม่ดีกว่าเพราะว่ามันสวยแล้วมันน่าจดจำกว่าลายเก่าๆเยอะ
<laughs>
ร้านอยู่อิสรภาพ21นะครับหรือแอดกันเข้าไปก็ได้นะครับแทงแอคแท็กนะครับหรือทิ้งไว้ด้านล่างก็ได้นะครับแทงแอคแท็ก
มีหนึ่งคำถามผมเดาไม่ถูกนะคุณจะบอกไงผมรู้ว่าคุณแม่งเป็นคนจริงอ่ะคุณแม่งผ่านอะไรมาผมว่าคุณแม่งไม่เสียใจเลยที่คุณแม่งผ่านมาแต่ในเรื่องของรอยสักอะแอลสู้วันนี้มีน้องที่แม่งดูอยู่แม่งบอกเฮ้ยพี่ผมแม่ง สบายพี่ผมไม่ต้องเทาก็ได้แต่ผมรักรอยสักผมอยากเป็นพี่แอลผมอยากสักท่วมอย่างพี่อย่างเงี้ยแล้วผมสัญญาที่ผมจะไม่เหี้ยแต่ผมอยู่ได้ว่ะผมแม่งอยู่ได้แต่ผมอยากสักผมแม่งรักศิลปะแอลจะมีอะไรจะบอกน้อง
อ่ะถ้าอย่างนี้ได้ตอบโจทย์อันนี้ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์สักอะ
กลุ่มนั้นไหม
สักได้นะครับแต่ผมขอแนะอย่างหนึ่งขอแนะอย่างหนึ่งนะครับคออย่าออกคออย่าออกแขนยาวอย่าไปออกเพราะว่าคนเราอะอาชีพการงานมันแตกต่างกันของผมมันเป็นแบบอิสระ ของผมอิสระผมทำอะไรก็ได้เพราะผมเป็นนายตัวเองถูกป่ะครับบางอาชีพการงานหรือว่าอนาคตของเรามันไม่เหมือนกันบางคนก็มีรอยสักทำงานไม่ได้หรือว่าอยากจะมีรอยสักก็สักแอบแอบ สักแอบแอบเอาเต็มหลังไม่มีใครรู้ใช่ไหมเต็มหลังในร่มผ้าอย่าออกครึ่งแขนนี้อย่าออกแขนอย่าออกหลังเท้าอย่าออกนอกร่มผ้าครับอย่าออกนอกร่มผ้า ผมเชื่อว่านี่คือน่าจะเป็นความคิดที่ดีที่สุด
แต่เด็กมันบอกเลยโอ้โหพี่พูดอย่างนี้แล้วดูพี่ดิ
ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าชีวิตคนเรามันแตกต่างกันของผมเนี่ยคือว่าผมใช้ชีวิตในแบบของผมได้แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าจะเดินตามรอยผมอะชีวิตมันต้องเป็นแบบคล้ายคลึงกันถึงทำเหมือนกันได้บางทีเขาอาจจะมี อาชีพการงานหรือมีอนาคตที่ดีกว่าแต่รักในศิลปะก็ฝากเตือนกันไว้ว่าขอให้แทงในร่มผ้าดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
ขอให้แทงในร่มผ้าดีกว่าครับ
นะมันอาจจะดูเหมือนกับแบบพี่ก็ปิดเทปอย่างนี้แหละดูสวยหรูแต่ว่าคิดจริงๆอ่ะผมมั่นใจว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปจริงๆอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแอลอ่ะโดยรวมแล้วอ่ะผมคิดว่าเขาก็มีความคิดประมาณที่เขาพูดเนี่ยแหละ
ใช่
นะอย่างที่บอกนะประสบการณ์ต่างๆบางทีมันไม่ต้องโดนมันไม่ต้องผ่านชีวิตตัวเองมึงฟังเขาเอาก็ได้มึงจะไปผ่านเพื่ออะไร
ใช่
มึงจะทำให้ชีวิตมึงลำบากทำไม
ใช่ครับ
หรืออยากจะรู้ชีวิตแอลใช่ไหมรอเลยปีนี้ได้ดูกันแน่นอน นะขอบคุณมากเลยนะครับแอล
ครับพี่ครับ
thank you มากน้องโอ้โหสุดยอดว่ะสุดยอดอ่ะเสียงปรบมือ แอล โอรสด้วย
ขอบคุณครับผมครับ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด่วนเลยนะกดเลยกดเลยเอาจริงๆกดเถอะปกติก็ดูไปอย่างเดียวเราไม่ค่อยกดหรอกเผลอๆยังไม่รู้เลยว่าตามหรือยังฝากตามหน่อยนะครับสุดท้ายแอลครับตอนนี้อยากติดตามแอลนี่ติดตามได้ที่ไหนให้เขากดพร้อมกันเลยเนี่ย
อ่ะ ก็ระวังนิดนึงนะครับระวังเรื่องเฟซปลอมนิดนึงนะครับช่วงนี้ระบาดหนักมากไม่ว่าจะเป็น
อืม
ยศวินศรีกำเนิดนะครับ Facebook นะครับรถถังฝั่งธนก็ พยายามดู ยอดไลค์ก็ได้บางทีกลัวจะกดผิดกันเพราะกดยศวินมันจะขึ้นมาเยอะมาก
อ๋อ
กดรถถังก็จะขึ้นมาเยอะมากพยายามดูยอดไลค์หรือว่าผู้ติดตามก็ได้ถ้าแบบแต่ หน้า Facebook ผมอ่ะจะมี ไลน์ผมติดอยู่ก็จะเป็นเหมือนเกี่ยวว่าติดต่อพวกขนมเสื้อผ้าหรือว่าร้านสักอะไรก็จะมีไลน์แอดของผมอยู่
อ่ะขึ้นตรงนี้เลยอันนี้ที่คุณเห็นอันนี้ของจริงนะอีกมากมายที่ไม่เคยไปเคลียร์กับไอ้คนที่ปลอมของคุณบ้างไหมวะ
เคยพี่แต่มันแบบมันคุยเรื่องที่ผมก็แอบคุยกับมันนะ บางทีแอบอยากรู้ว่ามันทำอะไรพี่บางทีก็แบบว่าบางทีผมโพสต์ก็โดนบล็อกแบบว่าผมเอาเสื้อมาขายมันขายมั่งแล้วมีลูกค้าทักมาหาผมบอกว่าเสื้อยังไม่ได้เลยผมก็เลยถามว่า แจ้งมาทางไหนครับก็บอกรายละเอียดมาผมก็เลยบอกว่าขอเลขบัญชีหน่อยครับเลขบัญชีที่ต่อกัน
อืม เออ ที่
พอเปลี่ยนเลขพอบอกเลขบัญชีมาเสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกว่าผมไม่รับผิดชอบใดๆนะครับเพราะว่า
อืม
เลขบัญชีหรือว่าชื่อบัญชีผมมันจะติดอยู่หน้าเฟซมันจะเป็นชื่อผมถ้าเป็นบัญชีอื่นก็คือว่าเป็นเฟซปลอม
ไม่แล้วคุณไม่ไปเคลียร์กับไอ้คนที่แม่ง
ผมพยายามพี่คุยกับมันไม่รู้เรื่องอ่ะ มันเป็นแอลสองคนนะพี่มันก็บอกว่ามันเป็นตัวจริง
เหี้ย
ผมก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะพี่
เอามันบอกว่าไปตัวจริง
ก็มาตัวจริงอ่ะ บางทีก็ทักมาคุยกันแล้วก็ถามว่าจริงหรือเปล่าปลอมหรือเปล่า
มันก็ถามคุณด้วยเหรอ
ใช่พี่ บางทีผมก็งงกับมัน
เหี้ย
ผมก็ไม่รู้จะทำไงบล็อกมันก็สร้างขึ้นมาใหม่พี่
เออ
ก็เลยแบบว่าดูหน้าโปรไฟล์ผมอ่ะจะเป็นแบบ teaser ภาพยนตร์ผมติดอยู่อันนั้นคือของจริงแน่นอน
เออ โอเค
ทั้งสองเฟซเลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ล่างนะครับขอบคุณครับ
เอารวมกันมันกว่าเย้ พวกเรา feel เดียวกันดูยังไงก็ไม่เบื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ IG Facebook TikTok อย่าลืมด้วยนะ